ที่ผ่านมาเขาคือบอสสำหรับแฟนหงส์ทุกหมู่เหล่า ก่อนจะร่ำลาจากแอนฟิลด์ไป เขาทิ้งคำสัญญาเอาไว้ว่าภายในหนึ่งปีนี้จะยังไม่รับงานคุมทีมที่ไหนแน่นอน ซึ่งก็ใช่ บอสยังไม่คุมทีมไหนในตอนนี้ แต่บอสคล็อปป์ขึ้นแท่นเป็นผู้บริหารของกลุ่มเรดบูลไปซะแล้ว ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอบอสคล็อปป์ในวันนี้กับหน้าที่ผู้บริหารเรดบูลใครที่ติดตามวงการกีฬาครับคงไม่มีใครไม่รู้จักเครือเรดบูลหรือไม่อย่างน้อยก็น่าจะรู้จักกระทิงแดงเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อดังที่เป็นของคนไทยโดยที่ไม่กี่วันก่อนครับก็มีข่าวที่เยอร์เกนคล็อปป์เข้าไปเกี่ยวพันด้วยออกมาหลังจากออกจากลิเวอร์พูลไปก็พักผ่อนเงียบๆอยู่พักหนึ่งตอนนี้เขามารับงานเป็นหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลระดับ global ของกลุ่มเรดบูลเรียบร้อยแล้วด้วยแนวคิดที่ว่าคล็อปป์จะเป็นคนวางแนวทางฟุตบอลของทีมต่างๆในเครือเพื่อให้ทีมเหล่านั้นพัฒนาขึ้นในวิธีการเล่นโดยที่คล็อปป์ไม่ได้ลงไปคุมทีมแต่อย่างใดครับแต่นั่นก็สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนบอลบางกลุ่มอยู่เหมือนกันการที่คล็อปป์เนี่ยไปร่วมงานกับเรดบูลที่มีไลป์ซิกเป็นทีมในเครือมันก็กลายเป็นสิ่งที่แฟนบอลเยอรมันดูจะไม่ชอบเพราะภาพลักษณ์ของไลป์ซิกในมุมมองของพวกเขามันดูแย่และไม่เป็นทีมที่รักสักเท่าไหร่ก่อนจะไปว่ากันถึงเรื่องนั้นยาวๆครับเรามาทำความรู้จักกลุ่มเรดบูลกันก่อนครับโดยที่เราบอกไปตอนต้นว่าหากไม่รู้จักเรดบูลอย่างน้อยคนไทยก็น่าจะรู้จักกระทิงแดงครับแต่ความเป็นจริงทั้งคู่เลยนะครับไม่ใช่แบรนด์เดียวกันนะครับแยกกันโดยสมบูรณ์แม้ว่าจะมีต้นกำเนิดจากบุคคลเดียวกันนั่นคือคุณเฉลียวอยู่วิทยาก็ตามคุณเฉลียวครับเป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัด ที ซี Pharmaceutical ผลิตเครื่องดื่มชูกำลังของตัวเองออกมาขายมีโลโก้เป็นวัวกระทิงสีแดงคู่ทำให้คนเรียกกันว่าเครื่องดื่มกระทิงแดงวางขายในปีพศสองห้าสองสี่ต่อมาในปีพศสองห้าสามศูนย์มีนักธุรกิจชาวออสเตรียที่ชื่อว่าดีทิสเมเทซิสนะครับสนใจในตัวเครื่องดื่มกระทิงแดงและคิดว่าจะต่อยอดธุรกิจในต่างประเทศได้เลยชวนคุณเฉลียวเนี่ยไปเปิดบริษัทการในต่างประเทศที่ชื่อว่า Red Bull จี เอ็ม บี เอส โดยครอบครัวอยู่วิทยาครับถือหุ้นอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และคุณดีทิสถือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Red Bull ครับเป็นบริษัทยุโรปเต็มตัวเพราะผลิตสินค้าเองในต่างประเทศและทำการตลาดขายในต่างประเทศเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทกระทิงแดงของไทยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณเฉลียวเสียชีวิตก็แยกผู้บริหารกันอย่างชัดเจนครับแต่สิ่งที่ทำให้คนยังสับสนว่าเป็นบริษัทเดียวกันเนี่ยก็คือโลโก้วัวกระทิงสีแดงสองตัวนั่นเองอย่างไรก็ตามครับสิ่งสำคัญที่ทำให้ Red Bull ต่างจากกระทิงแดงแบบชัดๆคือการโปรโมทสินค้าพวกเขามักจะเข้าไปเป็นผู้สนับสนุนการแข่งกีฬาต่างๆครับ Red Bull ตอนนี้ครับเป็นแบรนด์ระดับโลกไปแล้วครับและเป็นที่รู้จักในวงกว้างโดยเฉพาะใน sport marketing พวกเขาประสบความสำเร็จอย่างมากครับในการเป็นผู้สนับสนุนการแข่งขันรถสูตรหนึ่งหรือว่า เอฟ วัน รวมถึงก่อตั้งทีมของตัวเองพวกเขาพัฒนาทีมเต็มที่จนผลงานดีและทำให้ทั่วโลกเนี่ยรู้จักพวกเขานอกจากนี้ยังสนับสนุนกีฬาประเภทอื่นๆครับจนได้รับความสนใจและเป็นหน้าเป็นตาของแบรนด์ไปเลยหลายคนครับน่าจะเคยเห็นพวกเขาเป็นผู้สนับสนุนใหญ่ในการแข่งขันกีฬา extreme ทั้งหลายครับจนเป็นที่รู้จักในกลุ่มวัยรุ่นที่ชอบกีฬาผาดโผนแบรนด์ก็เติบโตและได้รับความนิยมไม่ใช่แค่กีฬาครับแต่พวกเขาเนี่ยเข้ามาสปอนเซอร์เทศกาลดนตรีต่างๆด้วยนั่นก็เลยยิ่งทำให้แบรนด์เนี่ยเป็นที่รู้จักของกลุ่มวัยรุ่นใหญ่ๆทั่วยุโรปเข้าไปอีกครับขณะเดียวกันครับในวงการฟุตบอลเนี่ยพวกเขาก็ค่อยๆรุกคืบจากทีมในประเทศตัวเองทุกอย่างเริ่มขึ้นในปี สอง พันห้า พวกเขาซื้อทีม เอส ฟ ออสเตรียซาบวก และเปลี่ยนชื่อทีมเป็นเรดบูลซาบวก ซึ่งก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ไปหนักหน่วงครับ นอกจากนี้ก็ยังซื้อทีมลิเฟอริงที่เป็นทีมลูกของซาบวกด้วย ในปีเดียวกัน พวกเขาก็ซื้อทีมเมโทรสตาร์ในเมเจอร์ลีกอเมริกา และเปลี่ยนชื่อทีมเป็นนิวยอร์กเรดบูลและผลักดันให้มีการดึงเทลลี่องลีมาเล่นให้เมื่อปี สองพันสิบ จากนั้นในปี สองพันเจ็ด ก็ทำทีมในบราซิล เริ่มจากดิวิชั่นล่างๆ วางแผนจะไต่ขึ้นมาลีกสูงสุด แต่ก็ไม่สำเร็จครับทำให้ในปี สองพันสิบเก้า พวกเขาไปเป็นเจ้าของทีมแอตเลติโกบากันติโนในซีรีส์บีแทน มีการเปลี่ยนชื่อเป็นเรดบูลบรากันติโนและเลื่อนชั้นมาลีกสูงสุดได้สำเร็จครับ แต่สิ่งที่เป็นประเด็นมากที่สุดนั่นคือปี สองพันเก้า ครับ พวกเขาซื้อทีม เอส เอส ฟ มาคันสตัตซึ่งเป็นทีมในดิวิชั่น ห้า ของเยอรมัน เป็นทีมที่อยู่แถวๆเมืองไลซิกครับทำให้จัดการเปลี่ยนชื่อทีมเป็นอาร์เบไลซิกก่อนจะใช้เวลาไม่ถึง สิบ ปี พาทีมเลื่อนมาลีกสูงสุด แม้ว่ามันจะเป็นการทำทีมที่ดีครับ และไม่ต่างจากการทำทีมในลีกอื่นๆ แต่พอมันเป็นในเยอรมันเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาครับเพราะที่นั่นเชื่อว่าแฟนบอลเป็นเจ้าของทีมไม่ใช่นายทุนจากที่ไหน แฟนบอลจะถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บวกหนึ่งหุ้น มากกว่าเจ้าของทีมเสมอ ตามกฎ ห้าสิบบวกหนึ่ง ของลีกฟุตบอลเยอรมัน ดังนั้นการจะเปลี่ยนชื่อหรือเปลี่ยนสีเสื้อ เปลี่ยนโลโก้ มันจะทำไม่ได้ง่ายๆ แต่กับไลซิกครับมันไม่ใช่แบบนั้น พวกเขาเป็นทีมจากฝั่งตะวันออกของประเทศ ซึ่งไม่ใช่ฝั่งที่เจริญทางด้านฟุตบอลเหมือนกับทีมฝั่งตะวันตกครับ ทีมใหญ่ๆดังๆทั้งหลายอยู่ฝั่งตะวันตกกันหมด ตามความเจริญทางฟุตบอลในยุคก่อน ทีนี้พอเป็นฝั่งที่ไม่เจริญ แถมยังเป็นทีมระดับดิวิชั่น ห้า และเพิ่งก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แฟนบอลของทีมมันก็ยิ่งน้อย ไม่มีประวัติศาสตร์ยาวนานอะไรให้หวงแหน นอกจากเรดบูลจะซื้อหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เพื่อเป็นเจ้าของแล้วนะครับ แทนที่จะหยุดแค่นั้นตามกฎ พวกเขาให้พนักงานตัวเอง ไปกว้านซื้อหุ้นจากแฟนบอลอีก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์มาด้วย ก็กลายเป็นว่าหุ้นที่อยู่ในมือของ Red Bull ร้อยละสี่สิบเก้าเนี่ย กับส่วนที่เหลือเป็นของพนักงานตัวเอง ที่ติดป้ายว่าเป็นแฟนบอลอีก ครบจบ ถือครองแบบเบ็ดเสร็จ ไร้ข้อต่อต้าน ทีนี้จะเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนโลโก้ เปลี่ยนสีเสื้ออะไรก็ทำได้หมดครับ พวกเขาเปลี่ยนชื่อทีมเป็น Rasenballsport Leipzig ครับคำว่า Rasenballsport นะครับที่แปลว่ากีฬาบนผืนหญ้า ก็ใช่แหละ ฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่เล่นกันบนหญ้าครับ แต่มันไม่มีใครเอาคำนี้ครับมาใช้นำหน้าชื่อทีมกันหรอกครับ ทุกคนที่เห็นก็รู้เลยว่าพยายามจะทำให้ชื่อทีมมีคำว่า อาร์ บี ที่เป็นตัวย่อของ Red Bull เอาไว้ มองยังไงก็ชัดยิ่งกว่าชัดกับเจตนานี้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ มาร์คคานสตัตครับโดนย้อมเป็นอาร์เบไลซิกเรียบร้อย พวกเขาใช้เวลาไม่นานครับในการพาทีมขึ้นมาดิวิชั่นสูง ซึ่งมันก็ไม่ยากเลยครับ พวกเขาใช้เงินแก้ปัญหา ซื้อตัวเก่งๆมารับจบ พาทีมไต่ระดับขึ้นมาอย่างรวดเร็ว พอพูดแบบนี้ครับมันก็พอเข้าใจได้ว่าทำไมคนเยอรมันถึงไม่ชอบไลซิก พวกเขาชอบการแข่งขันของทีมแบบแฟร์ๆครับ แม้ว่าเราจะมองบาเยิร์นเอาเปรียบทีมอื่น กว้านซื้อนักเตะเก่งของทีมอื่นไปเล่นให้ แต่พวกเขาทำทุกอย่างตามทำนองคองธรรมทั้งหมดครับ ไม่ได้ใช้วิธีแบบเรดบูลแฟนบอลเลยยอมรับได้ไลซิกเป็นทีมที่เก็บค่าสมาชิกแพง แบบแพงมากครับ ถึง หนึ่งพัน ยูโร ตีเป็นเงินไทยมากกว่า สามหมื่นหกพัน บาทต่อปีเลยทีเดียว เทียบกับทีมอื่นก็แค่ไม่กี่พันบาท มันเหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้สนใจเงินจากแฟนบอล เพราะราคาขนาดนั้นมีไม่กี่คนแน่ๆครับที่จะยอมจ่าย นี่คือการถืออำนาจคุมแบบเบ็ดเสร็จ แฟนบอลไม่มีบทบาทอะไร แต่อย่างไรก็ตามครับพอขึ้นมาลีกสูงสุดแล้วผลงานดีเนี่ยแฟนบอลจากฝั่งตะวันออกก็เริ่มหันมามอง และมองพวกเขาเป็นตัวแทนเข้ามาสนับสนุนกันมากขึ้น ขณะที่ก็โดนเกลียดจากแฟนบอลทีมอื่น อย่างไรก็ตามครับเรดบูลไม่ได้ให้น้ำหนักความเกลียดชังเหล่านั้น เป้าหมายพวกเขาคือการพาทีมไประดับยุโรป และพวกเขาก็ไปแชมเปี้ยนลีกได้ ตอนนั้นครับพวกเขาได้โปรโมทผลิตภัณฑ์ตัวเองในรายการใหญ่ของยุโรปได้สำเร็จไปแล้วครับ ดังนั้นครับการที่คล็อปเข้ามารับงานกับกลุ่มเรดบูลจึงสร้างความงุนงงให้กับแฟนบอลเยอรมัน วิจารณ์กันว่าคล็อปไปทำงานกับนายทุนพวกนี้ได้ยังไง มันทำให้มีสื่อบางเจ้าครับออกมาโจมตีว่าคล็อปแอบไปคุยกับเรดบูลไว้ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูลนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าเขาหมด passion เหนื่อย หรืออะไรแบบที่เขาพูดตอนอำลาลิเวอร์พูลเขาแค่อยากมาร่วมงานกับไลป์ซิกแล้วเท่านั้นเองพอคุยกันเอาไว้ก่อนแล้วข่าวนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลหรือแฟนบอลชาติอื่นอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรมากครับ เพราะก็พอมองออกแล้วว่าเป๊ปลินเดอร์คู่หูของคล็อปไปทำงานกับเรดบูลซาบวกอยู่ก่อนแล้ว แต่แฟนบอลเยอรมันจะมองคล็อปด้วยภาพลักษณ์ที่ไม่ดีเลย งานของคล็อปคือคุมภาพรวมเรื่องฟุตบอลของทั้งองค์กรครับ ทีมฟุตบอลที่อยู่ในเครือเรดบูลทั้งหมดตอนนี้จะอยู่ภายใต้แผนงานของคล็อปดังนั้นนี่ก็เป็นงานที่ท้าทายไม่น้อย เป็นงานอีกระดับที่มันน่าสนใจ ยิ่งอยู่ในแผนอยู่ในโปรเจกต์ที่มีเงินทุนให้ มี passion ของผู้บริหารให้ มันก็น่าดึงดูดคล็อปอยู่ไม่น้อยครับเพราะหากพิจารณากันจริงๆเนี่ยคล็อปไม่ใช่กุนซือหนุ่มไฟแรงเหมือนตอนคุมดอร์ทมุนด์หรือตอนมาคุมลิเวอร์พูลใหม่ๆแล้ว เขาอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ใกล้วัยเกษียณแล้วครับ คนอายุระดับนี้ในสายงานทั่วไปก็ขึ้นมาเป็นผู้บริหารกันเป็นปกติแล้วครับ ดังนั้นนี่คือเส้นทางใหม่ที่คล็อปจะเลือกเดิน แฟนบอลเยอรมันอาจจะไม่ชอบใจที่คล็อปทำงานให้เรดบูลแต่จะมีเดอะคล็อปมากมายอยู่เคียงข้างเขาอย่างแน่นอนครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ